伏見の元忠は捨て石、
โทริอิโมโตทาดะอยู่ที่ปราสาทฟูชิมิ
助けは無用。
และเขาจะยอมสละชีพที่นั่นอย่างเต็มใจ ไม่จำเป็นต้องไปช่วยเขา
上杉を抑えた後、
การเผชิญหน้ากับอุเอซึงิ
決戦へと向かわん。
คาเกคัตสึกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ตอนนี้ก็น่ารักอ่ะ ไม่มีเลือดไหล ไม่น่ารักหรอก ไม่น่าไว้ใจ
血を分けた家族を失おうと、
ข้ายอมสละได้แม้แต่ครอบครัวของตัวเอง
紫弱より使いし配下を失おうと、
รวมถึงเหล่าคนที่รับใช้ข้าด้วยความจงรักภักดีมานานด้วยเช่นกัน
わしは歩みを止めるわけにはいかぬ。
ข้าไม่อาจหยุดก้าวไปข้างหน้าได้
人の一生は
โชคชะตาของข้าคือการแบกรับภาระอันหนักอึ้งนี้เอาไว้
重荷を負うて遠き道を行くのごとし。太平の世の礎となるため、
เพื่อที่จะบรรลุซึ่งสันติภาพ
いかなる犠牲もいとわぬ。
ข้าต้องยอมที่จะสละทุกสิ่งอย่าง
Very well. I'm going to save that stubborn old man.
ก็ได้ ข้าจะไปช่วยตาแก่นิสัยดื้อรั้นคนนั้นเอง
三成殿は
มิซึนาริได้ประกาศสงครามกับทั่วทั้งญี่ปุ่นแล้ว
全国に檄を飛ばし、家康様の留守をついて挙兵いたした。
และในขณะที่ท่านลอร์ดเอียสึยังไม่พร้อมจะสั่งการ เขาก็ไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่า
京に残る大名の妻子らには、
รีบรวบรวมกองกำลังทหารของเขามาทันที
強引にも人質に取られた者もいるらしい。
ข้ายังได้ยินข่าวลือมาอีกว่าเหล่าภรรยาและบุตรของไดเมียวบางท่านถูกจับตัวเป็นตัวประกันอยู่ที่เกียวโต
いよいよ決戦が迫ってまいった。
วันแห่งการตัดสินชะตากำลังคืบคลานเข้าใกล้มาทุกทีแล้ว โอเคค่ะ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่น Main Mission Immortal Flame กันต่อ ไปเลย
構え！
เตรียมพร้อม
放て！
ยิง
撃て！
ยิง
三成め、
ไอ้เจ้ามิซึนาริ
あやかしまでも使うとは。
ถึงกับกล้าใช้พวกโยไคมาโจมตีเราเลยหรือ
三河武士の意地を
เจ้าจะได้เห็นดีกัน
見せてくれるわ。
ว่านักรบแห่งมิคาวะแข็งแกร่งเพียงใด มาแล้วมาแล้ว เปิดสารก่อนเลย ยังอัพ skill ไม่ได้งั้นเดี๋ยวเราไปเดินกันก่อน ฮึบ ไม่รู้จะเจอตัวอะไรหรือเปล่าเฮ้ยมีของเก็บก่อน หาน้ำมาให้มากที่สุดเท่าที่จะหาได้เพราะเราต้องดับไฟนี่ให้ได้ อ้าวไม่ใช่ปึ๊บเข้ามา มีตัวอะไรดักไหมคะ มีป่ะมีป่ะมีไม่มีอ่ะเก็บตัวแรก เก็บเสร็จแล้วเราวิ่งกลับมา จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วก็ เมื่อกี้น้ำมาจากทางไหนอะ เอ๊ะหลงทางอ๋อถูกแล้วล่ะถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเข้ามา นู้น ฮึบ ไปอ้าวไม่โดน อ๋อ น้ำอยากได้เลเวลเลเวล เก็บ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  เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนพูดด้วยวะ ไม่รู้เลยนะออกมาตรงนี้ ขาดอีกประมาณหมื่นนิดๆนั่นมีตัวหนึ่ง เอ้ยเดี๋ยวหมุนทางนั้นสิ โอ้ยเดี๋ยวน้ำขอโทษน้ำขอโทษน้ำขอโทษมันไม่ล็อก ฮึบ เออตายซะตายซะ เหลือคนนึงอ๋อ ฮึบ โอเคมาเก็บ อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง เออสะดุ้งเออ ตัวบ้าอะไรเนี่ย เออมันระเบิดตัวเองดีนะว่าน้ำไม่เข้าไปมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันดูไม่ค่อยน่าไว้ใจน่ะฮึบ โอเคโอเคมันตายแล้วมันตายแล้ว ฮึบตรงเข้าไปตรงเข้าไปตรงเข้าไป มีอีกปะ ไม่น่ามีแล้วปะ นี่นู่นอะไรอ่ะนั่นไฟเอาโอเค ฮึบ อุ้ยขาดอีกหน่อยนึงเอง ขาดอีกหน่อยนึงอ่ะขอเติมก่อนนะ นี้เหรอ ถ้านี้เราตรงขึ้นไปไปไหนอ่ะ มีคนปะ แต่มีของนะ ฮึบ นกบนธงนั่นพวกมันมาทำอะไรกันที่นี่ ว้าเดี๋ยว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 ตายตรงนี้เดินไกลนะ ให้มันเดินมาได้ปะ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ฮึบ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมก่อน วิ่งเข้ามา ชาร์จ โอ๊ยไม่โดน ฮึบ โอเคโอเคโอเค ได้ยามาอันนึง ไปสดชื่นละ เดินมาทางนี้ มั้ง อันนี้ทางไหนก็ไม่รู้ละมันไม่รู้แล้วล่ะ ถ้าเราเข้ามาทางนี้อ่ะ มีคน มีคนมีคน อุ้ยมันบล็อกมันบล็อก เหนื่อยยัง โอเค ฮึบโอเค <laughs> ไปเข้าไปเข้าไป มันอ๋อโอเคไฟเฉยๆ เข้ามาแล้วยังไงต่อนะ ไปทางไหนนะ ขึ้นนี่ได้ปะ มีคนปะ เดี๋ยวใจเย็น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  อุ้ยมันได้แล้วอะเฮ้ยเอาเดี๋ยวลงก่อน ถ้ามันได้แล้วอย่างนี้ เรา save ได้ปะเราไม่อยากเสีย soul ฮึบเดินตรงเข้าไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มีถังน้ำ เก็บของ โอเคเก็บเก็บเก็บ ขึ้นมาทางนี้ นู่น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 ไปเก็บตัวนี้ก่อน ฮึบ ระหว่างทางเราเก็บของได้ปะ โอเคทางนี้อ่ะ อย่าเดินมาชนนะ ไปตรงเข้าไป นี่ก็เก็บได้ ไอ้พวกนั้นเขายังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ นั่นน่ะสิ มีชีวิตอยู่ได้ไงเนาะร้อนขนาดนี้ เอ้ยเอา ชิบหายเดินไกลจัดป้าจริงๆเดินมาได้ตั้งไกลตกน้ำตาย <laughs> ฮึบ นี่ไง อัพได้แล้วอัพก่อนไปเราไปเดินตามหามันกันต่อ มันที่ว่านี้คือไอ้เจ้าโคดามะ นะน้ำจัดการตรงนี้ก่อน เฮ้ยอ้าววางผิดอัน อ้าวโอเคมันสะดุดเนี่ยมันสะดุด โอเค ได้แล้ว ฮึบ อ่ะ เดี๋ยว โอเคกินเลือด ฮึบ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 ไหนน้ำขอกลับไปรีสารก่อนไม่รู้มันจะหายหรือเปล่าตัวบ้านนี้ ขอให้มันหายไปเลยได้ปะไหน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 ขอไปดูซิมันอยู่ไหมมันอยู่ไหมมันอยู่ไหม มันไม่อยู่แล้วโอเคแต่ว่า ปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อนไปเราไปเก็บตัวที่สี่ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ไปตรงนู้นก่อน เล่นรอบแรกเราจะเน้นเก็บไอ้เจ้าโคล็อกให้หมดนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโหอะไรกันคะเนี่ยเต็มไปหมดเลย จึ๊บ อันนี้อีกแล้วอ่ะเราไม่รู้ว่า ท่านี้เขาเห็นเราปะ เขาไม่เห็นเรา เอ๊ะเขายังไม่เห็นเราอ่ะต้องทำยังไงอ๋อต้องมาชนไว้ มา ขอลองนะ ฮึบ เขามองไม่เห็นเหรอ <laughs> ทำยังไงอ่ะ ฮึบ โอเคเขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบ อ่ะ โอ๊ยโอ้โหเก็บก่อนเก็บ เฮ้ย ตรงนี้ไปไหนอะขอไปดูก่อน ขอโซนก่อน มันคือตรงที่เรามาเมื่อกี้ปะ น่าจะมาตรงที่เมื่อกี้ มั้ง อาจจะไม่ใช่ก็ได้มั่วจริงๆฮึบ อันนี้อะ อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออหลบ ฮึบ โอเค ฮึบ โอเค แกเรื่องมากเองอะ ฮึบโอเคมา ตัวที่เท่าไหร่นะตัวที่สี่ตัวที่สี่ หายตัวเร็ว น้ำหายตัวไปก่อน จึ๊บ เก็บครับ ไปกลับไปเอาตัวที่ห้ากันค่ะ ย้อนกลับย้อนกลับ เรื่องมากดีนักดีนะน้ำสู้ได้ <laughs> อันนู้นก็ไม่ชอบอันนี้ก็ไม่เอา เรื่องมากจริงๆแล้วตรงนี้ล่ะ เดินเข้าไปได้หรอ ฮึบ โอเคเปิดไปก่อน เปิดได้ก็เปิด วิมีกล่อง โอ้เอ้ยทำไมไม่ได้เลือดนะ เก็บเก็บเก็บ ตัวที่ห้า เฮ้ย หรือว่าเดี๋ยวนะน้ำเดินกลับไป อ๋อมันออกยังไงอะ ไปที่ศาลก่อนดีกว่า มา พร้อมไปต่อ จะมีตัวอะไรไหมนะ เฮ้ยเมื่อกี้น้ำลืมดูว่ามันใช้โซเท่าไหร่ในการอัพอะ ติดเรียกโซไปแล้วครับ <chuckles> อุ้ยนู่นมีคนนึงมานี่ เอา มันไม่ล็อกอะ อ่ะฮ่าฮ่า อย่าเออ โอเค อุ้ยแล้วของมันร่วงน่ะ ยังไม่ลงดีกว่ามันน่ากลัวน่ะ ลงออกไป มี โหมีตั้งกี่คนเนี่ย อะหูมันทะลุ แย่มาก เดี๋ยวโอ้ยมันไม่ลนล็อกก่อน โอ้โหไม่โดนอีก ปล่อยให้หมด โอเค ขาดมันแล้ว อ๋อ โอเค ตายไหม ตาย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 เก็บของก่อน เปิดไปจะเจออะไรอะ เลือดก็จะหมด4 อันของน้ำคือจะหมดนะคนอื่นเขาเพิ่งเริ่มเล่น <laughs> ของน้ำ4 อันคือเริ่มไปแล้วไฟหนึ่ง นี่เดี๋ยวนะหายตัวก่อน เก็บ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  โอเคไปต่อ ฮึบ มีอะไรปะดูดีๆดูดีๆ นู่นไง มีอยู่ตัวหนึ่งน่ะโอ้ยข้างบนสิ แล้วมันยิงยังไงนะ โอเค เดี๋ยวรอมันลุกรอมันลุก <laughs> รอมันลุกเอาให้มันตายเอาให้มันตาย อ๋อ เออไม่นะน้ำกำลังจะตาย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 เดี๋ยว <laughs> โอเค ลุงนี้ใช้ปืนยิงก็ดีอะเนาะ เออตายซะเติมก่อน ไม่ได้แล้วอันเนี้ยขอก่อนนะขอก่อนเลยอะ โอ๊ยอะ ไม่ใช่ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่นี้ น้ำลืมเปลี่ยน โอ๊ย ตายไหมเนี่ย ตายไหมเออโอ้โหเอ้ย อุตส่าห์มาได้ตั้งไกลทำยังไงอะ เออ งั้นยังไงดีอะ เออตาย ไอ้มอนบ้า ฮึบ ฮึบ แกมันนิสัยไม่ดีเลย ของน้ำหายหมดเลย โอ้ย เก็บใหม่ เดี๋ยวนะ ปลอดภัยก่อน อ่ะ ถ้าลงไปแล้วจะขึ้นยังไงนะ เพราะมันอยู่ตรงนี้น่ะ มีกล่องด้วยล่ะ ขอยา ไม่มี เออ อุ๊ย อันนี้น้องฮิวหรือเปล่า น้ำต้องกลับไปเปิดให้มันได้ยาขึ้นอ่ะ ต้องได้ยาเยอะขึ้นนะ แล้วตรงนี้ โอเค เราต้องขึ้นตรงนี้ แต่เราจะจัดการมันได้หรือเปล่า หรือถ้าเกิดว่า น้ำปลาสโลไปเลย ฮึบ ฮึบ แล้วก็อันนี้เข้าไป แล้วน้ำก็วิ่งเข้าไป ชาร์จ ฮ่า ฮึบ โอเค ได้เงินกลับมา แล้วก็ไป ให้ตัวก่อน เราจะไปยังไงนะ ฮึบ อุ๊ย มันมีของอยู่ตรงนั้น ขอขึ้นไปเก็บก่อน ลืมเลยอะ ลืมแบบลืมสิ้น ได้นะ <chuckles> กระสุนก็หมด ธนูก็หมด เอ้ย งั้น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  งั้นงั้น เฮ้ย เจอแล้ว โห แต่อดอัพเวลอะ อยากได้เลเวล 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 มันจะมีตัวเห็นปะ อันนี้เปิดได้หรือเปล่า เปิดไม่ได้ ต้องเปิดฝั่งนู้น อันนี้มีกล่อง ไม่ใช่ประมาณ10,000อะ มันควร save ตัวเองก่อนดีปะ อุ้ยนี่ เฮ้ย เจ็บนิดหน่อย ฮึบ ตัวที่8โอ้ มันมีอ่ะ เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น ขอเปิดก่อน เค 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 มา โอ้ยมันหลบ โอเค ฮึบ ฮึบ อ่ะ น้ำเกือบตาย น้ำเติมก่อน โอเค เข้ามา ฮึบ อัพได้ปะอุ้ยขาดอีกหน่อยนึงงั้นเราไปหาก่อนดีกว่าเนาะ หาก่อนหาก่อน อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง จะมีตัวอะไรไหม ฮึบ สวัสดีค่ะ มีไหมคะ มีตัวอะไรไหมคะ นี่ไง มีอีกคนนึง เดี๋ยว อันนั้นหมด ฮึบ อ๋อ อย่าพึ่ง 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 น้ำออกทางไหนเดี๋ยว เดี๋ยว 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 โอเค อ๋อ โอเค โอเค ขอวิ่งกลับไปอัพก่อน ไม่เอาแล้ว ไม่เสี่ยง <laughs> ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยง ขอกลับไปอัพก่อน โอ้ย ไปต่อได้ ปึ๊บ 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 ขอให้มันไม่เกิดได้ปะ <laughs> ไม่เกิดแล้วได้ไหมคะ มันเกิด โอ้โห 2 ตัวเลย โอ้เก็บคนนี้ก่อน เก็บคนนี้ก่อน อะ ไม่น่ารอดแล้วล่ะน้ำ โอเค แกมันนิสัยไม่ดี ฮึบ เอามา ไม่ น้ำขอเก็บน้องก่อน ฮึบ อุ้ยแล้วมันมองไม่เห็นแล้วนะ โอเค มันยังมองไม่เห็นน่ะ น้ำไปทางไหนต่อ ทางนี้ ทางนี้ปะ อ๋อ นี่ไง มีไฟ มีบันได เดินขึ้นมา อันนี้คือ ที่นี่ที่ไหน อุ๊ย อย่าเห็นน้ำนะ ขอร้องล่ะ อันนี้ล่วงแน่ ล่วงแน่ๆ โอ้โห ย่องเบาน้ำ เติมก่อนเลยอะ สวัสดีค่ะคุณพี่ น้ำมาอย่างสันติ ฮึบ เราไปทางไหนอะ ฮึบ เก็บ
女子供だけは
อย่างน้อยที่สุด
ここから逃がさねば。
เราต้องช่วยให้พวกผู้หญิงและเด็กหนีออกไปให้ได้ เปิดประตู นี่ลงไปไหน ฮึบไหล ประตู ประตูซ้อนประตูซับซ้อนจริงๆ โอ้แล้วออกไปทางไหนอะ อ๋อ มันออกมาทางนี้ เดี๋ยวไปศาลก่อนโอเคอ่ะไปลองกัน ตรงนี้ น้องว่าใส่ไปดีกว่าเพื่อความปลอดภัยเนาะ โอเค ไป ลงขึ้นไป เมื่อกี้เราเปิดตรงนี้ขึ้นไปก่อนกลับขึ้นไปกลับขึ้นไป ไม่มั่นใจเลยอะ ว่า มันจะยากหรือเปล่า ยากอยู่แล้วล่ะ <laughs> ไม่ต้องเดาเลยอะ ไปขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นมา แล้วก็อันนี้ ประตู มีอีกหนึ่ง โอ้โหมีเล็งไว้ด้วยอ่ะมันเตรียมไว้แล้วล่ะตัวนั้นอ่ะ เปิดประตูเลี้ยว เลี้ยวไหนวะ บันไดนี่หรอ ปึ๊บ ห้องนี้เปล่าวะ เผื่อไหมเผื่อ ปึ๊บ ปึ๊บ เปิดประตูเข้าไปสโลว์เลยได้ปะ <laughs> เรารีบเกินลืมคัดซีนไปเลย
あんたも運がないね。
เจ้านี่โชคไม่ดีเลยนะ
恨みはないが、
ข้าไม่ได้เกลียดเจ้าแต่ข้าต้องการให้เจ้าตาย
死んでも。
เฮ้ยอย่าเพิ่งมาเริ่มตอนไหนเริ่มแล้วกดไปก่อน อ๋อ เติมเติม เติม ฮึบ ยิงอ๋อยิงอ้าอย่าเพิ่งดิ ยิง ฮะเข้าไปฮึบ เฮ้ยอย่าดิ เฮ้ย อะไรของเจ้าเนี่ย เฮ้ย ฮึบ อ๋ออย่าเพิ่ง โอเคเติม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  เฮ้ยล็อกดิ อ้าตายไหมเนี่ยฮ่าฮ่าตายเลย ฮึบ เติมเติม เฮ้ยอ่ะตาย เอาใหม่ เออตาย เกือบตายเออตายเออโอ้โหขี้โกงไปเปล่าเอ้า เฮ้ย เอ้ยเอ้า เติมเติม รถเกาะ ฮึบ ยิง ฮึบ อ๋อเติม เออมาแปลง ฮึบ เออ ตายซะ เฮ้ย กี่รอบแล้วหึอ่ะจบ ต้องไปตรงไหนอะคะอ๋อนี่
やるね。
ไม่แย่นี่ โอ้โหขี้โกงปะเนี่ยเอามาทั้งกองทัพเลยปะ
引くぞ。
ลาก่อน โอเคโอเค อืม
安心殿、なぜ来おった。
เจ้ามาทำไมอันจิน
This castle will fall.
ปราสาทแห่งนี้พังทลายแน่หนีไปตอนที่ยังมีโอกาสเถอะ
何を言っておる。
นี่เจ้าพูดอะไรอ่ะ
とうに覚悟は決めておる。
หากปราสาทแห่งนี้ต้องพินาศ
侍は
ตัวข้าก็จะมาลายไปพร้อมกับมัน
城を枕に討ち死にするのみ。
ข้าเตรียมใจตายไว้พร้อมแล้ว
What are you waiting for?
รออะไรอยู่ล่ะ
お主は街道より逃げい。
ใช้เส้นทางหลบหนีออกไปจากที่นี่ซะ
わしの道連れはお主ではない。
วันนี้เจ้าไม่ต้องลงนรกกับข้าหรอกอันจิน
こやつらと
พวกมันต่างหาก
まやかしどもじゃ。
เอาแล้วทำไมไม่ไปด้วยกันมา
早く行かんか。
ไปเดี๋ยวนี้
おつ国人の争いは
ไปฆ่าเจ้าจอมเวทต่างชาตินั่นซะ
お主が片をつけい。殿の手を
เขาคือภาระของเจ้าไม่ใช่ของท่านลอร์ดเอียสึ
煩わせるでないわ。伏見最後の夜、
ข้ารู้อยู่เต็มอกว่าคืนสุดท้ายที่ข้าได้ใช้ในปราสาทฟูชิมิคือการเอ่ยคำลาครั้งสุดท้าย
殿とは今生の別れになることは分かっておったが、
ต่อท่านลอร์ดของข้า
幼き頃より
ตั้งแต่วัยเยาว์ข้าสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านรับมือกับศัตรูที่เจนจัดเข้ามานับไม่ถ้วน
今川武田という芸にも恐ろしき者たちと
ทั้งพวกตระกูลอิมางาวะและตระกูลทาเคดะ
共に戦った間柄。今さら言葉などいり申さぬ。
เท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่ข้าจะนำติดตัวไปด้วย
殿が太平の世、
ข้าจะคอยเฝ้ามอง และปกป้องความสงบสุขของท่านจากโลกอีกฝั่งหนึ่ง
浄土より見守らん。
ทำไมท่านไม่มาด้วยกันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้น้ำตัดจบไว้เท่านี้เนาะ ก็ไม่ยากเท่าโอคาสุ แต่ก็ยากอยู่ดี <laughs> โอเคค่ะ ไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย